สวัสดียามเช้าครับพี่น้องวันนี้เช้าวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ มาสวัสดีทักทายพี่น้องยามเช้า กับบรรยากาศ แปลงหญ้า นะครับบรรยากาศหญ้าที่ถูกฉีดพ่นยากำจัดวัชพืชเนาะ อันนี้เป็นแปลงสวนของ เขานะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ ของเราแต่ว่าเขาฉีดพ่นเราก็ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องดูให้ความรู้กันนะครับ มันมีความจำเป็นสำหรับเกษตรกรที่เขาทำสวนทำไร่นะครับ เขาจะเอาจอบมาถากมาดายอยู่มันก็ เข้าใจได้ว่ามันไม่ไหวเนาะที่ดินเป็น 20-30 ไร่ปลูกเป็นสวนทุเรียนใหญ่ๆแบบนี้สวนกล้วยสวนอะไรก็ตามแต่ จะให้เขามา ถากมาดายมาฟัน เหมือนสมัยก่อนคงเป็นไปไม่ได้เพราะสมัยนี้ก็ เครื่องอำนวยความสะดวกก็เยอะแยะอาทิเช่นเนี่ยครับยากำจัดวัชพืชเนี่ย นะครับแต่มันก็จะ สำหรับ คนทำสวนทำไร่ก็จะเป็นมิตร แต่ถ้าเป็นคนเลี้ยงสัตว์อย่างพวกเราท่านๆก็ มอง ตาขวางเลยครับนะการฉีดยาฆ่าหญ้าเสียดายเนาะเนี่ยหญ้าขนงามๆเนี่ยเขาฉีดเขาพ่นเขาไม่เสียดายถ้าเป็นเรานี่คนเลี้ยงสัตว์นี่ไม่ฉีดเนาะ เราจะต้องเอาเครื่องมาตัดค่อยๆตัดค่อยๆเล็มเอาแต่หญ้าสวยๆไปให้วัวควายเรากิน หญ้าอ่อนๆนะครับนะอันนี้เขาก็ฉีดพ่นทิ้งไปเลยเพราะเขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์ ถ้าคนทำสวนด้วยเลี้ยงสัตว์ด้วยนี่สบายเลยนะครับเนี่ย สบายเลยเขาจะ เอาหญ้าไปให้วัวควายกินได้อย่างสบายเลยเนี่ยสวนนี้ก็ไม่ใช่น้อยนะครับ 10-20 ไร่เหมือนกันนะ 10-20 ไร่ พี่น้องครับถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ที่เขาฉีดไว้นานๆแล้วบางคนพี่น้องกังวล พี่น้องบางคนกังวลเนาะว่าเอออาจารย์มันจะ เขาฉีดยาพ่นยาฆ่าหญ้ามาสัก15 วันแล้ว10 วัน15 วันแล้วบังเอิญควายเราไปกิน ไปแทะไปเล็มนิดๆหน่อยๆจะเป็นไรมันไม่เป็นไรนะครับพี่น้องยิ่งถ้าฝนตกชะแล้วนี่ยิ่งสบายใจได้เลย นะครับถ้าฝนตกช้าแล้วยามันก็ลงไปอยู่ที่พื้นดินหมดแล้วครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นยาประเภทดูดซึมมันก็ดูดซึมเข้าไปใน ลำต้นดูดซึมเข้าไปในชั้นรากนะยาเผาไหม้ยิ่งยาเผาไหม้ก็ เป็นอะไรที่โดนน้ำชะล้างได้เร็วมากครับพี่น้องไม่ต้องกังวลนะแต่ถ้าฉีดใหม่ๆเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับภายใน2 วัน 3 วันนี้สภาพหญ้ามันยังแค่ใบมันยังแค่สลดสลดเราไม่รู้อันตรายนะครับพี่น้อง อันตรายต้องคอยระวังนะครับหน้านี้หน้าหญ้าขึ้นเร็วขึ้นเยอะ เกษตรกรเขาก็จะใช้วิธีการใช้ยากำจัดวัชพืชเนาะใช้ยากำจัดวัชพืชพี่น้องต้องคอยระวังคอยสอดส่องดูแล ใบหญ้าที่ฉีดโดนยาฆ่าหญ้าฉีดมันก็จะไม่เหมือน ครับจะไม่เหมือนหญ้าปกติใบมันจะเป็นสีมันเคลือบนะครับ แล้วมันก็จะสลบเหี่ยวๆลง วันที่สองที่สามวันที่สามจะสังเกตได้ชัด วันที่สองก็เริ่มแล้วนะครับ แต่วันแรกนี่ไม่รู้เลยนะ วันแรกนี่จะเป็นลักษณะมันเคลือบเฉยๆนะครับ ฝากให้พี่น้องได้พิจารณา นะครับ ได้พิจารณาเรื่องยากำจัดวัชพืชด้วยนะครับสวัสดีครับ